ต้องทำงานอยู่นอกเหนือ JD
อ่ะฮะ
แล้วรู้สึกไม่ชอบทำ
โอเคเมื่อเราได้รับงานก้อนหนึ่งมาในสิ่งที่มันแบบนอกเหนือจากงานประจำของเราที่เราต้องทำเนาะเราไม่ได้อยู่ในเนื้องานที่เราตกลงกันจะว่าจ้างไว้แต่เราตกลงยินดีที่จะทำไปแล้วเป็นความท้าทายของเราอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่เคยทำแล้วอยากลองทำนะครับแต่เมื่อเราลองทำแล้วเราไม่ชอบโอเคเราอาจจะต้องประเมินตัวเองก่อนว่าความไม่ชอบของเราคืออะไรไม่ชอบว่าเนื้องานเนี้ยเพราะมันไม่ถนัดหรือเปล่าเราเลยไม่ชอบมันหรือเพราะว่าเฮ้ยเราก็ทำมันได้แหละแต่ว่ามันเป็นภาระงานที่เราไม่ชอบจริงๆเพราะมันต้องนั่งอยู่เฉยๆแต่เราโคตรเป็นคนชอบเข้าสังคมเลยอ่ะพอเนื้องานมันไม่ใช่แล้วอาจจะต้องเป็นเข้าใจแล้วเพราะอะไรถ้าเป็นในกรณีแรกเป็นว่าเราไม่ถนัดอาจจะลองคิดทบทวนว่าเฮ้ยถ้าเราฝึกให้มันดีขึ้นเรื่องนี้เราจะทำได้ดีขึ้นหรือเปล่าถ้าคิดว่าเรื่องนี้เราทำได้ดีขึ้นลองเข้าใจตัวเองก่อนแล้วลองทำงานนี้ให้จบเพราะมันก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำแต่ถ้าเรารู้ตัวว่านี่มันไม่ใช่นิสัยไม่ใช่เนื้องานที่เป็นเข้ากับบุคลิกภาพของเราเลยอย่างนั้นต่อไปในอนาคตถ้างานอย่างนี้เข้ามาอีกก็อาจจะปฏิเสธไปได้เพราะว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยมันอย่างน้อยมันสะท้อนถึงความเข้าใจตัวเราเองเหมือนกันทั้งใดทั้งนั้นนะครับเมื่อเรารับงานมีความรับผิดชอบแล้วผมว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำงานนี้ให้จบจนแบบลุล่วงไปให้ด้วยดีแล้วต่อไปในอนาคตจะทำยังไงผมว่าค่อยๆว่ากัน